ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ชมกับพระสมเด็จนะครับเนาะพิมพ์ใหญ่นะครับ ยุคปลายนะครับ พิมพ์ใหญ่ยุคปลายเนี่ยก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับนะ ที่ผมเอามาให้ทุกท่านดูอยู่เนี่ยอันนี้มีอยู่5แม่พิมพ์นะครับเนาะ นอกนั้นก็ มีหลายๆท่านนะครับนะที่ขอแบ่งบูชาไปนะครับนะ ก็ให้ไปเนาะ ขอแบ่งก็ให้ไปนะครับนะ อันนี้ผมก็ เก็บไว้บ้างอย่างนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมแต่ละแม่พิมพ์นะครับนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ ความคมชัด นะครับนะความเป็นธรรมชาติ นะครับ ความหนึกนุ่มแกร่งดูนวลตาของพระแท้เนาะเป็นยังไงนะครับ ชมทีละองค์เลยนะครับเนาะนี่ เห็นไหม ความเป็นธรรมชาติ ท่านดูนวลตาไหม เห็นไหมครับ ตามซอกปีกนก รอบๆผนัง ข้างๆซุ้มนะทั้งนอกทั้งในนะครับเนี่ย เขาจะคลุมไปหมดนั่นแหละนะครับนะเพราะว่า เขาเป็นน้ำ มวลสารทั้งหลายจากพระนี่แหละที่ออกนะครับนะผมเรียกไขนวลเทานั่นแหละ เนี่ยท่านเห็นไหมเนี่ย เขาจะไม่คมนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยหนอนชัยได้เจาะนะครับเขามีอยู่ทั่วนั่นแหละเนี่ย เห็นไหมหัวส้นเขาก็จะสโลปนะครับ เส้นขอบบังคับ เนี่ยเห็นไหมแทบจะไม่เห็นเลยนะครับนะ เนี่ยมาเนี่ยนะครับ พิมพ์เนี้ยนะครับนะยุคปลายเนี่ย ก็มีหลายๆท่านหลายๆคน มันบอกว่า พิมพ์เนี้ยยุคเนี้ย เป็น จากช่าง10 หมู่นะครับจาก กรมพระราชวังในยุคนั้นเนาะครับเนาะ ได้มาแกะแม่พิมพ์นะครับให้กับท่านหลวงปู่นะครับนะ นี่เม็ดแดงเขาท่านเห็นไหมนี่เนี่ย นะครับจะเห็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ เนี่ยที่ท่านเห็นเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นขุยๆเล็กๆเนี่ยนี่คือหนอนชัยลายเจาะนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเจาะกินจนกระทั่งเห็นเม็ดมวลสารเลยนะครับนะ อันนี้จะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับเนาะไม่มีใครเกิดทันนะครับนะ เราก็ได้แต่พูดกันไปว่ากันไปไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับนะ จากที่ผมดูหลักฐานดูร่องรอยแล้วเนี่ยครับ เขาบอกว่า ท่านใส่น้ำมันตังยิ้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแต่อันนี้ ผมก็ยังค้านอยู่นะครับผมดูร่องรอยแล้วเนี่ยคราบเหลืองๆที่ เกาะติดเนี่ยนะครับนะ ที่ได้กลมกลืนกันลงไปเนี่ยนะครับคราบเหลืองๆดำๆอะไรพวกเนี้ยนะครับเนี่ยนะเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ผมว่ายังเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่นั่นแหละนะครับนะ ผม เชื่อของผมแบบเนี้ยนะครับเอางี้ดีกว่าเนาะ ปู่ย่าตายายก็ สอนไว้แบบเนี้ยเดี๋ยวจะให้ชมในหลายพิมพ์นะครับนะนี่อีกแม่พิมพ์หนึ่งเห็นไหม เขาจะมีหลายแม่พิมพ์ดูความเป็นธรรมชาติเขานะครับนะถ้าดูแค่นี้ท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนอนชายลายเจาะเนี่ยนะครับ ดูซุ้มนี่เห็นไหม เขาดูนวลตาไหมที่ผมบอกอะไขนวลเทาเนี่ยที่ไอ้พวกเซียนเก๊เซียนกำมะลอทั้งหลายมันบอกว่าไปแป้งรองพิมพ์อะนะครับนะมันไม่มีหรอกนะครับ100 กว่าปีแล้วนะครับนะ มันจะมาลงเหลืออะไรเนี่ยขีดขูดให้ตายมันก็ไม่ออกเนี่ยนะครับนะ เนี่ย เขาได้กลมกลืนไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหม คมไหม เห็นไหม เนี่ยร่องรอยเขาอย่างเงี้ยของเก่าอ่ะนะครับนั่นเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมหัวทรงหัวส้นเขาจะสโลปหมดเลยนะครับเขาจะลื่นเป็นมันจับสบายมือเนี่ยนะครับนะ หนึกนุ่มแกร่งดูนวลตานะครับ เนี่ยอย่างแม่พิมพ์เห็นไหมที่ผมบอกว่าเขาจะแกะเฉียงๆนะครับ สีด้านเลยนะครับนะ เห็นไหม เพื่อการออกง่ายนะครับนะทุกท่าน คงเข้าใจนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เขาจะแกะเฉียงๆนะครับนะสีด้านเลยนะครับ เห็นไหม เขาจะดูเนี่ยดูต่างนะครับดูต่างจากพระเก๊นะครับนะสวยนะครับนะเห็นไหม ความแกร่งนี่ไม่ต้องห่วงนะ นี่ เห็นไหมครับคลิกคลิกเลยล่ะ เดี๋ยวชมอีกแม่พิมพ์นะนี่อย่างเงี้ยเห็นไหม นี่เป็นพระที่ผมเก็บไว้นะครับนะ ที่แบ่งบูชาให้ทุกท่านขอแบ่งเนี่ยก็แบ่งไปละนะครับเนี่ย เห็นไหมเส้นขอบบังคับเขาอ่ะ เขาจะเป็นเส้นเล็กๆขึ้นมาเนี่ยขยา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 ยออกไปเรื่อยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย จากเล็กๆขยายเนี่ย เห็นไหมร่องรอยที่ผมบอกอยู่เนี่ย นะครับนะ เนี่ยนวลไหมดูนวลตาไหมเนี่ยไขนวลเทาเขาอะนะครับ เนี่ยเท่นอาสนะพิมพ์เนี่ยนะครับนะพิมพ์ใหญ่นะครับนะยุคปลายทั้งนั้นเลยที่ผมไม่ดูเนี่ยนะครับเห็นไหมเขาจะมีอยู่หลายแม่พิมพ์นะครับเนี่ยดูความเป็นธรรมชาติเขาเห็นไหม เขาจะไม่มีรอยตัด นะครับนะ นี่ เห็นไหม เขาเส้นเป็นเขาขยายออกเป็นเส้นใหญ่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมรอยหนอนชัยลายเจาะเนี่ย ปากหลุมนี่คมเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหัวโซ่นก็สโลป แบบมนๆนั่นแหละนะครับนะเนี่ย นะครับแต่ละแม่พิมพ์นะครับนะเขาจะมีอยู่เนื้อเดียวเท่านั้นแหละมีแต่ไอ้เซียนเก๊เซียนกำมะลอเนี่ยบอกว่ามีหลายเนื้อหลายเนื้อนู่นนี่นั่นนะมันรู้ไม่จริงไอ้พวกอวดรู้นะครับนะ เนี่ย เห็นไหมนวลไหมดูนวลตาไหมเห็นไหมครับความเป็นธรรมชาติเขา เนี่ย ก่อนอื่นนะท่านดูเลยถ้านวลตาปุ๊บนะใช่เลยนะถ้าท่านดูไม่เป็นนะครับดูอย่างนี้เลยเนี่ยเห็นไหมนอนชัยลายเจาะเห็นไหมครับเนี่ยตามผนังเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย แตกรอยสังคโลกเนี่ยผนังเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย สองข้างเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ไขนวลเทาเขาอะ เนี่ยที่เขาบอกว่าไอ้พวกเซียนเก๊เซียนมันกำมารอมันบอกว่าเป็นสีเนื้อไข่นกประหลอดก็สีนี่ไงนะครับนะแต่มันทำออกมานะเก๊นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดแดงเขาจะอยู่อย่างเงี้ย เขาอยู่ไปทั่วนั่นแหละแล้วแต่เราจะเห็นไหมครับเขาไม่มีรอยตัดเลย เห็นไหมผมบอกทุกท่านเป็นประจำนะครับเนี่ยเขาจะแกะเฉียงๆนั่นแหละนะครับเนี่ยเห็นไหมคมไหม ไม่มีคม เนี่ยเลื่อมเนี่ยรอยปูไตนะครับนั่นนี่ อย่างนี้นะครับพระแท้ ดูอย่างนี้นะครับนะเนี่ยเห็นไหม ดูอีกแม่พิมพ์นึง นี่ เห็นไหมนวลตาไหมแต่ละแม่พิมพ์นะครับนะความเป็นธรรมชาติของเขาเนี่ย ท่านเห็นขอบบังคับไหมขอบบังคับแม่พิมพ์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลยเห็นไหม เนี่ยมันเนี่ย ของปลอมมันไม่มีนะทุกท่านนะให้สังเกตดูนะครับการดูพระแท้พระเก๊เนี่ย สำหรับผมมาดูง่ายนะครับผมบอกผมดูง่ายเนี่ยยุคปลายนะครับเขาจะมีหลายแม่พิมพ์นะครับนะ เห็นไหมผมให้ทุกท่าน ชมทีละพิมพ์ทีละพิมพ์นะครับนะว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ละแม่พิมพ์เนี่ย เขาจะแตกต่างกันมากนะครับ นี่อย่างน้อยแล้วครับเนี่ยที่ผมให้ทุกท่านชมเนี่ย ที่ผมแบ่งบูชาให้ออกไปนะครับนะ หลายท่านเลยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่หนึ่งแม่พิมพ์นะครับนะ สวยไหมแต่ละแม่พิมพ์อ่ะท่านดูความเป็นธรรมชาติดูซุ้มดูฐานเห็นไหมเขาจะเล็ก นะครับนะ นี่แม่พิมพ์นึงเห็นไหม ดูเนื้อเขานะครับนะเขาจะไม่ทิ้งกันเลยนะครับ เนี่ยทางข้างอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ย ท่านเห็นไหมเนี่ยเหมือนกับก้อนเมฆอะ ร่องรอยนะครับนะผมก็ยังเชื่ออยู่ดีนะครับนะเพราะว่าท่านจะใช้น้ำอ้อยเคี่ยวทั้งนั้นแหละนะครับ เห็นไหม แต่ละองค์นะครับนะ ว่าเป็นอย่างไร นี่เลย สวยไหมนะครับนะ นี่ มันดูง่ายนะครับนะสำหรับพระเนี่ยนะครับเนี่ยของเก๊ไม่เป็นแบบนี้นะครับของเก๊ผมก็ทำให้ทุกท่านชมแล้วนะครับนะ พยายามดูนะครับของเก๊เนี่ย พยายามกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับนะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนคอมเมนต์เลยนะเอาของเก๊ให้ดูอ่ะที่เอาของแท้ให้ดูนี่แหมคอมเมนต์กันเข้ามาเนี่ยโอ้โห แบบ รับไม่ได้เลยนะครับบางคนอ่ะนะครับนะรู้ไม่จริงไอ้พวกเนี่ยผมเอาของแท้ท่านชมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่างกันไหมเขาของเก๊นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายก็เอาประมาณนี้นะครับเนาะ ขอบคุณครับ